นกกระจิบกระจอกกระจ้อยร่อย เจ้านกน้อยน่ารักเป็นนักหนา ยามกระโดดโลดเต้นบินไปมา สร้างชีวิตชีวาให้โลกเรา นกกระจิบตัวน้อยเพียงเท่านี้ เจ้าจะมีพิษภัยกับใครเล่า เจ้าช่วยปราบศัตรูพืชให้บางเบา ควรที่เจ้าจะอยู่คู่โลกไป กระจิบ หรือ นกกระจิบ เป็นนกขนาดเล็ก จากปลายปากถึงปลายหางรวมกันแล้วยาวเพียง สิบสอง เซนติเมตร ปากเล็กบาง แต่ไม่โค้งเหมือนนกกินปลี ขายาวเรียวเล็ก ชอบกระดกหางขึ้นลง และกระโดดไปมาตลอดเวลา เสียงร้อง ใส ใส ก้องวิด วิด วิดเป็นนกประจำถิ่นที่พบได้บ่อย ตอนเลี้ยงลูกเวลาเข้าใกล้ จะร้อง วิด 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 เสียงดัง เหมือนเป็นการขู่ และขับไล่ หาอาหารมาป้อนลูกได้ไวมาก นกกระจิบเป็นนกที่พบได้ทั่วไปในพื้นที่ที่มีพุ่มไม้เพียงพอให้นกอาศัย แม้แต่ในบริเวณที่อยู่อาศัยของมนุษย์ นกน้อยน่ารักนี้จับคอนนอนหลับขนฟูกลมไม่เห็นหัวไม่เห็นหาง เหมือนลูกบอลกลมเล็กเล็ก น่ารักมาก ส่วนเวลากลางวันมันจะกระโดดไปมาตามพุ่มไม้ จับหนอน และแมลง ไปเลี้ยงลูกน้อยในรังซึ่งเป็นรังรูปร่างเหมือนถ้วยเล็กเล็ก สมกับคำที่ว่านกน้อยทำรังแต่พอตัว ลองสังเกตดูนะจ๊ะ แถวบ้านก็มี